ขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก็มันเน่าแดดนะครับวันนี้จะพามาดูมันเน่าแดด ซึ่งมันเน่าแดดนี่จะการขุดนี่ ก็จะมีปัญหานะครับ เพราะว่าเป็นการขุดเก็บมันนี่ที่ยากลำบากนะครับ เพราะว่ามันจะเหลืออยู่ในดินครับ แต่ว่าเวลาเจ้าของสวนเขามาไถเนี่ยเขาก็จะเห็นหัวมันว่าเหลือหลายนะครับ เอาละที่นี่ทำไมมันถึงเหลือหลายนะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะ การเน่าแดด มันเป็นยังไงครับ นี่ครับมาดูชัดๆเลยนะครับ เน่าแดดคือมันไม่เน่าตั้งแต่มันไม่เน่าจากปลายมาหาโคนนะครับ มันเน่าจากโคนครับ นี่ครับ ตรงนี้เน่าหมดแล้วนะครับ นี่ตายแล้วนะครับโคนครับ แล้วก็ส่วนกลางยังเหลืออยู่ครับ ยังดีอยู่ครับ แล้วก็ปลายก็ยังดีอยู่ครับ ที่นี่มันเน่าจากตรงโคนแล้วมันก็หลุดออกครับทำให้งัดก็ไม่ขึ้นแทกก็ไม่มานะครับ หัวมันไม่ขึ้นมานะครับ ขึ้นมามันก็หลุดอยู่ในดินครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนี่ไงครับ เห็นไหมครับ มันเน่าครับ แต่ส่วนกลางและปลายมันก็ยังดีอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับนี่แต่ก็อันนี้หมดแล้วครับ สีซีดหมดละสีเป็นเน่าๆครับนี่อันนี้เหมือนกันครับ อันนี้คือเน่าแล้วนี่แล้วตรงเงามันก็จะเป็นมันเน่านะครับ เวลาเรายกหัวยกเงาขึ้นมานี่มันก็จะบอกเลยในเงาว่ามันเน่าครับ มีมันเน่า แต่ที่นี้เวลาเจ้าของสวนมาไถเอาเห็นหัวมันขาวๆกันนี้มันขาวอย่างนี้นะครับ มันเหลืออย่างนี้แหละ ก็พยายามจะบอกอยู่นะครับว่า มันเจอมันเน่าแดดมันก็เหลืออยู่อย่างนี้นะครับ บางทีเจ้าของสวนเขาก็งงครับ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ตรงปลายมันยังดีอยู่ครับ มันเป็นอย่างนี้แหละครับ ที่มันเน่าครับ อันนี้สมบูรณ์กว่าเขานะครับนี่ แต่ถ้าจะดูตรงขัวตรงนี้ขัวหัวตรงนี้ นี่ก็ตายแล้วนะครับ นี่หักหลุดออกมาเลยครับนี่ตายแล้วนะครับนี่โฟกัสไหมนี่ตายแล้วนะครับนี่ดูว่าตรงนี้ครับโอเคพอจะเข้าใจกันอยู่นะครับ อันนี้มาอธิบายให้ฟังครับ ตอนนี้มันเน่าแดดครับ จะทำการเก็บกู้นี่ยากลำบากนิดนึงครับ มันจะเหลืออยู่ในดินเยอะครับ เหลือส่วนปลายนี่นะครับ มันไม่ได้เหลือดีๆนะครับ เวลาเอาไปนี่ก็ต้องไปเชาะออกเอาแค่ปลายนิดหนึ่งนี่นะครับ ถ้าคนเห็นเอาไปขายทั้งหมดก็คนเก็บแค่นั้นแหละครับ เพราะว่าทีมงานกู้เนี่ยหาหัวไม่เจอนะครับ ตอนขุดนี่ เว้นแต่ไถขึ้นมาครับ เพราะว่าจะทำการจกใช่ไหมครับ ยกขึ้นมาแล้วจะจกหาก็จกไม่ได้นะครับ เพราะว่าที่เหง้ามันเป็นหัวเน่านะครับ เวลามองดูที่เหง้านี่ มันเน่าครับ เพราะว่ามันเน่าตรงโคนเนาะ ดึงออกมาก็เหมือนแบบมันเน่าอะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ